สวัสดีครับผมช่างเป้จากร้านสมายทีนะครับ วันนี้ผมมีเครื่องเป็นตัว ASUS นะครับ VivoBook Series เอส สิบสี่ นะครับ แล้วก็ เอส สิบห้า นะครับ อาการที่มานะครับก็จะเป็นอาการเปิดไม่ติดนะครับ เครื่องเนี่ยโดนน้ำมานะครับ ชุดคีย์บอร์ด trackpad นะครับ อันนี้โดนน้ำ จะโดนในส่วนของตัวโซนคีย์บอร์ดตรงทางด้านนี้นะครับ ทีนี้ลูกค้าก็เอามาให้เอามาให้ทำการเช็คนะครับ เครื่องเอามาให้ทำการซ่อมนะครับ ก็มันมีจุดที่มันเสียเนี่ยค่อนข้างที่จะหลายจุดนะครับ ผมก็ทำการ เปลี่ยนอะไหล่นะครับ ไปบางตัวก็จะมี ทุกตัว R ตัว C นะครับ แต่ว่าจุดที่มันเสียหลักๆเลยนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวชุด สามโวลต์ ห้าโวลต์นะครับ มันมีอาการร้อนนะครับ ทีนี้ผมก็เลยลองเปลี่ยน ไอ ซี ที่ควบคุมระบบเกี่ยวกับชุดไฟ สามโวลต์ แล้วก็ ห้าโวลต์นะครับ พอหลังจากที่เปลี่ยนไปแล้วเนี่ย มันยังมีอาการร้อนอยู่เหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วก็ไฟ สามโวลต์ กับ ห้าโวลต์ ไม่ออกนะครับ ทีนี้ผมก็เลยไปไล่ระบบดูนะครับ ว่าทำไม สามโวลต์ ถึง ห้าโวลต์ เนี่ยมันยังร้อนอยู่นะครับ ซึ่งเราเนี่ยเปลี่ยน ไอ ซี ไปแล้วนะครับ ก็ไปเจอ ลายไฟที่มันเป็นตัว E double ของตัวชิป สามโวลต์ ห้าโวลต์ นะครับ มันมีอาการช็อตอยู่ นะครับ ซึ่งมันช็อตมาจากตัว อี ซี นะครับ อี ซี ก็จะเป็น ชิป ตัว ไอ ที อี นะครับ ชิป ไอ ที อี ตัวนี้ก็จะเป็นเบอร์ ห้าหนึ่งสองห้า นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันมีอาการเสียอยู่นะครับทำให้ตัว เอ่อ E double ของตัวชิป สามโวลต์ ห้าโวลต์ เนี่ยมันช็อตนะครับ แล้วก็มีอาการร้อนนะครับ เนื่องจากไฟ ที่เป็นไฟต้นทางเนี่ยมัน มันมีโหลดอยู่ แล้วก็ทำให้ลายนั้นนะมัน มันช็อตไฟมันไม่ออกนะครับ ทีนี้เราก็ต้องทำการยกตัว อี ซี นะครับ ตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็ทำการเอาอะไหล่ตัวใหม่นะครับ เข้ามาเปลี่ยนใส่นะครับ ตรงนี้ หลังจากที่เปลี่ยนไปแล้วเครื่องก็จะกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ไอ ซี สามโวลต์ ห้าโวลต์ ก็ มีไฟเข้ามาเลี้ยงนะครับ ตัวนี้ก็ยังเป็นรุ่นใหม่อยู่เลยนะครับ เป็น Ryzen ห้า นะครับ ซีรีส์ สี่พันห้าร้อย นะครับ ซึ่งตัวนี้ไม่มีฮาร์ดดิสก์นะครับ ฮาร์ดดิสก์ เอ่อ ฮาร์ดดิสก์มีอาการเสียด้วยนะครับ ทำให้ เราไม่สามารถที่จะเข้าไปในตัว Windows ได้นะครับ แต่ว่า เราก็สามารถเช็ค อุปกรณ์บางอย่างได้อยู่นะครับ จากหน้า BIOS นะครับ อย่างเช่น แรม นะครับ แล้วก็ อุปกรณ์ ซี พี ยู การ์ดจอนะครับ การระบบการบูตต่างๆนะครับ สามารถดูได้อยู่ แล้วก็เครื่องสามารถชาร์จเข้านะครับ เปิดติด ปกติเลยนะครับ นี่ หลังจากนี้ผมก็จะทำการส่งเครื่องให้กับลูกค้านะครับ โอเค ก่อนจากกันไปนะครับ ช่างเป้ขอฝากร้านไว้ด้วยนะครับ ร้านจะมีทั้งหมด เจ็ด สาขานะครับ ผมสามารถเข้าไปดู location บนหน้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับ วันนี้ช่างเป้ขอตัวลาไปก่อนครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ในสดหน้าครับ สวัสดีครับ